นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตกับพ่อของลูมิก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาในปัจจุบัน ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด วังวนสีดำ ลูมิกำลังวิ่งไปทางที่เสียงระเบิดดังขึ้น ด็อกเตอร์ไคโดะที่วิ่งตามไม่ทันก็เลยขอให้คนแถวนั้นช่วยหยุดลูมิให้ที พอด็อกเตอร์รู้ว่าจะให้ลูมิเห็นเลียวในสภาพนั้นไม่ได้ ณ ศาลเจ้า เลียวก็กำลังตกใจกับการได้เห็นมิคังเงะอีกครั้ง แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไร มิคังเงะก็เล็งหัวของเลียวก่อนที่จะเรียกปืนที่หัวไหล่ออกมายิงใส่ การโจมตีนั้นถูกยิงออกไปโดยไม่สนใจนิดเดิลที่ยืนตรงนั้นแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็สามารถหลบการโจมตีนั้นออกไปได้ แต่ไทมุงแถวนั้นก็ได้รับบาดเจ็บกันเป็นแถวๆ ก่อนที่มิคังเงะจะพูดขึ้นว่า นีเดิล นี่แกลืมภาระหน้าที่เดิมแล้วหรือไง คนที่รับหน้าที่ทำลายซีคลอสคือฉันต่างหาก หลังพูดจบ มิคังเงะก็เดินเตะท่าออกไป โดยมีฮิเดะเห็นเหตุการณ์ในระยะเผาขน และแน่นอนว่าซีคอสกับนิดเดิลก็ยังคงสู้กันต่อ จนทั้งคู่ปลิวไปทางตึกอีกฝั่ง และนั่นทำให้ลูมิได้เห็นภาพนั้นเข้า ก่อนที่ทั้งสองคนจะพุ่งเข้าไปในตึก ถ้าต่อสู้ระยะประชิดอย่างนี้ ไอ้หนามแหลมของแกก็ใช้ไม่ได้แล้ว ซีคอสทำการรัวหมัดใส่นิดเดิลแบบไม่ลดละ จนนิดเดิลกระโดดลอยตัวขึ้นมา ซีคอสก็ยังตามโจมตีต่อแบบไม่ให้มีช่องว่าง โดยมีลูมิและไทมุงยืนมอง และหวาดกลัวพวกบาดันอยู่ ก่อนที่นิดเดิลจะรวบรวมพลัง แล้วถีบซีคอสลงไปในจุดที่ลูมิอยู่ใกล้ๆ ลูมิที่หวาดกลัวก็ได้กลุ่มคนรอบๆช่วยกันปกป้องและปาของใส่ซีคลอส
อย่าเข้ามานะเฟ้ยไอ้ปีศาจ
นิดเดิลที่เห็นก็ได้ใช้ท่าหนามพุ่งแทงมาทางซีคลอส ซีคลอสเห็นท่าไม่ดีจึงใช้ร่างกายรับการโจมตีนั้นเพื่อปกป้องลูมิและคนอื่นๆ ทำให้ทั้งคู่ต่างก็หมดแรงและทรุดตัวลงไปกับพื้น แต่ก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนต่างมองไปที่ดวงจันทร์ และภาพก็พาเราไปที่ท้องทะเลสักที่ ที่ตอนนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างลอยขึ้นมา มันคือหินที่มีใบหน้าของปีศาจนั่นเอง ก่อนที่เจ้าสิ่งนั้นจะปล่อยอะไรบางอย่างใส่ไปที่ดวงจันทร์ทำให้พื้นผิวดวงจันทร์ก็ค่อยๆปรากฏใบหน้าของปีศาจขึ้นมา และพวกไทมุงที่อยู่ในเมืองต่างก็ได้เห็นแสงที่ปรากฏบนดวงจันทร์ ก่อนที่แสงนั้นจะกลายเป็นวังวนสีดำขนาดใหญ่ และมันก็เริ่มที่จะดูดกลืนทุกอย่างขึ้นไปเหมือนกับหลุมดำ ลูมิจังที่กำลังโดนดูดก็ได้ทุกคนช่วยปกป้องและจับตัวเอาไว้ มิคาเงะที่ดูผู้คนถูกดูดขึ้นไปก็เลยพูดขึ้นมาว่า นี่เป็นขั้นตอนที่สองถึงจะเป็นร่างของเราหนอนแมลง แต่มันก็เป็นกำลังที่จำเป็นสำหรับบาดันในตอนนี้ ซีคลอสที่เห็นเหตุการณ์เองก็ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างกายของเขาค่อยๆเปล่งแสง จนบาดแผลหายสิ้น อีกแล้วเหรอ มิคาเงะ แย่งชิงอีกแล้วเหรอ บาดัน แกพยายามแย่งร่างกายของข้า ความทรงจำข้า ข้าจะไม่ยอมให้อีกต่อไปแล้ว ลูมิจังหลังได้ยินคำพูดนั้นก็รู้ทันทีว่านั่นคือคุณเลียว ซีคอสเร่งพลังถึงขีดสุด พร้อมพุ่งไปทางวังวนสีดำนั่น ซีคอสจะสามารถช่วยทุกคนไว้ได้ไหม กด Subscribe ไว้ได้เลย